ขั้นตอนถัดมาเราจะทำเส้นสีชมพูนะคะ เราจะทำจาก เราจะเริ่มทำจากเส้นนี้ค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ ก็ม้วนริบบิ้นขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็สอดไปใต้เส้นสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ ปลายริบบิ้นก็จะออกช่องด้านหลังตรงนี้นะคะ เราก็ดึงกระชับมาเลย ทีนี้ก็จะได้กลีบเป็นแบบนี้ค่ะ เส้นถัดมาเราจะทำเส้นนี้ค่ะ ก็ม้วนริบบิ้นขึ้นมาด้านบนแบบนี้ ก็สอดไปใต้เส้นสีน้ำเงินตรงนี้ ปลายริบบิ้นออกช่องด้านหลัง เราก็ดึงกระชับมา ให้ได้เป็นแบบนี้ อีกสองเส้นเราก็ทำแบบเดียวกันค่ะ ทีนี้เราก็มาดึงจัดกลีบทีละเส้นนะคะ พอเราจัดกลีบได้ครบแล้วก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ